สวัสดีครับวันนี้จะมากิน ต้ม
ยำ <laughs> ไม่ใช่ต้ม
ตอนนี้เราจะมากินต้มยำมะม่วงดู
ไม่ใช่ต้ม
นี่ค่ะวันสวัสดีครับทุกคนนี่ค่ะเราจะมากินยำมะม่วงดู
เลยนะครับชิมเลยครับ
ดีกัน
คั้นมะม่วงภาษาอีสานคั้นบักม่วงเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อยครับ
น้ำลายไหลกับพี่ชัวเลย
ต้มยำมะม่วงอร่อยอร่อย
มะม่วงใครเอามาฝาก ใครเอามะม่วงมาฝากนะ
ยายนะครับ อร่อยมากเลยครับทุกคน ดูจับ ดูมาก
หืม น้ำลายไหลเลย อยากกินด้วยอ่ะ แซ่บไหม
แซ่บเลยครับทุกคน
วันนี้ไปโรงเรียนทำอะไรบ้างคะที่โรงเรียน
วันนี้คุณครูนะครับ พาพวกพาเป่าสีพาเล่น คุณครูพาไปเตะบอล พาไปเขาเชียวชาหน้าถาทองนะครับทุกคน
อืม
มากินกันต่อครับ
กินข้าวเที่ยงกับอะไรเนี่ยอยู่โรงเรียน
กินข้าวเที่ยงเหรอครับ
กิน
ไม่รู้ครับ ต้มไก่
<laughs> ต้มไก่ กินข้าวหมดไหมล่ะ
หมดครับ
อืม อืม มันชิ้นใหญ่แล้ว สงสัยต้องใช้มือหยิบกินเลยมันถึงอร่อย <laughs> แต่ใช้ช้อนแหละดีแล้ว ทำการบ้านเสร็จหรือยังคะเริ่มเรียนมาทำการบ้านเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
การบ้านเป็นรูปอะไรคะวันนี้
หมอหล่อครับ
มาลายอืม นี่โรงเรียนมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างนี่
มีพี่เฟิร์ส
อ้าวเขาเลื่อนชั้นแล้วพี่เฟิร์ส
เออแต่ว่าก็ยังเห็นมายืนหน้าห้องอยู่
หรอแล้วทุกวันนี้เล่นพี่เล่นกับใครพี่เจ้าสัวเล่นกับใคร
นโมครับ
นโมใครอีก
ออมสิน
ใครอีก
ออมสินยังไม่มา
ออมสินไม่สบาย
มันวันก็มา
ว่านว่าน
มานอนอ่ะ
อืม แล้วก็ใครอีกนะ
คนไหน
ชื่ออะไรโปรดอะไร
ปูต้าครับ
โปรดเกล้า เต้เต้มาโรงเรียนยังเต้เต้ก็ไม่สบายเหมือนกัน
ไม่มา แต่ว่าพิมพ์ดาวก็มาอยู่
อืม
เขาชื่อพิมพ์ดาว
เอากินเลย
กินต่อ
มันแซ่บใช่ไหม
หิว แสบ จิบมือหยิบ
อืมอืม นี่หยิบสิ เอาแบบแซ่บๆสิ แม่ก็อยากกินกับพี่เจ้าสัวละเดี๋ยวแม่จะไปกินมะม่วงกับพี่เจ้าสัวก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
บ๊ายบา
บายบายพี่เจ้าสัวน้องเจ้านาย
ย
on TV นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย